สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูตาในวิชาภาษาไทย เด็กๆค่ะวันนี้คุณครูตาจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับมาตราตัวสะกด แต่เอ๊ะก่อนที่เด็กๆจะรู้ว่าวันนี้คุณครูตาจะสอนมาตราอะไรนั้น คุณครูตามีเกมปริศนาคำทายมาให้เด็กๆเล่นด้วย เด็กๆอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่า วันนี้คุณครูตาจะนำปริศนาคำทายอะไรมา และวันนี้คุณครูตาจะสอนมาตราอะไร ไปดูเลยค่ะ ค่ะ ปริศนาคำทายในวันนี้ที่คุณครูตานำมาให้เด็กๆ มีด้วยกันสี่ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง อะไรเอ่ย ดื่มแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรง อะไรเอ่ย เมื่อเราดื่มแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรง เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นม ดื่มแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรง คำถามที่สอง อะไรเอ่ย ใช้ในการเย็บเสื้อผ้า อะไรเอ่ย ที่ใช้ในการเย็บเสื้อผ้า เด็กๆคิดสิคะว่า อะไรเอ่ย ที่ใช้ในการเย็บเสื้อผ้า ใช่ค่ะ คำตอบคือ เข็ม เข็มเราใช้ในการเย็บเสื้อผ้า คำถามที่สาม อะไรเอ่ย เราต้องใช้เวลาฝนตก อะไรเอ่ย ที่เราต้องใช้เวลาฝนตก ถูกต้องแล้วค่ะ ร่ม ร่มเราต้องใช้เวลาฝนตก ถ้าไม่งั้นตัวเราก็จะเปียก เด็กๆคะมาสู่คำถามข้อที่สี่ข้อสุดท้ายแล้ว คุณครูตาจะถามเด็กๆว่า อะไรเอ่ย มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เอ๊ะ มีใครเคยไปจังหวัดเพชรบูรณ์บ้างนะ เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ ว่าอะไรเอ่ย มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือ มะขาม มะขามจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานอร่อยมาก เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าคำตอบจากปริศนาคำทายที่คุณครูตานำมาในวันนี้ มีคำว่า นม เข็ม มะขาม และร่ม เด็กๆสังเกตไหมคะว่า สี่คำนี้มีอะไรที่เหมือนกัน ถูกต้องแล้วค่ะ มีมอม้าเหมือนกัน เอ๊ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้คุณครูตาจะสอนมาตราอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณครูตาจะสอนมาตราแม่กม มาตราแม่กม เป็นมาตราที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะเด็กๆ เช่นคำว่า ขนม ส้ม เด็กๆเห็นไหมคะว่าคำที่คุณครูตายกตัวอย่าง มีมอม้าเป็นตัวสะกด แต่เด็กๆยังมีคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด มีเยอะมากมายเลย เด็กๆลองไปฝึกหาดูนะคะว่ามีคำอะไรบ้างที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด แล้ววันนี้คุณครูตาก็มีตัวอย่างให้เด็กๆทำด้วย เป็นการเติมคำมาตราแม่กมในประโยคเด็กๆลองไปฝึกทำเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถเติมคำในประโยคที่คุณครูตาลนำมาให้ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามาตราแม่กมไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถไปทบทวนได้เพิ่มเติมจากใบความรู้และใบกิจกรรมที่คุณครูตาลนำมา เด็กๆสามารถฝึกทบทวนเนื้อหามาตราแม่กมได้ และทำให้เด็กๆเข้าใจมาตราแม่กมมากขึ้น สำหรับวันนี้คุณครูตาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไป บ๊ายบาย